สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สำหรับคอฟุตบอลนะครับแนะนำเว็บดูบอลสดฟรีทุกลีกทุกนัดนะครับโปรแกรมการแข่งขันไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลผลบอลสดนะครับครบจบที่เดียวนะครับโคตรจัดเต็มต้องดูสดจุดซีเอ็มนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะไปจัด tier list ในตำแหน่ง ซี บี นะครับหรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งกองหลังก็มีประมาณนี้เลยครับเอามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยจริงๆมีเยอะกว่านี้นะแต่ผมเอามาไม่หมดนะก็คือมันจะนานเกินไปนะครับก็เอาที่ผ่านหูผ่านตาแล้วก็พอได้แล้วกันส่วนตัวแปลกๆเอาไว้ที่หลังเลยนะครับก็ตัวแรกก็จะเป็นมูเรโลกับตัวเรียตัวนี้มีความไวสูงสำหรับคนงบน้อยค่อนข้างที่จะเล่นได้เลยพลังเกมรับก็ประมาณ แปดสิบ แปดสิบแปด เก้าสิบเนี่ยเล่นได้นะครับตีเม็ดส้มแล้วก็ train เต็มอะไรเงี้ยสำหรับคนงบน้อยค่อนข้างที่จะดีเลยดีเลยนะครับก็ให้เป็น A ทั้งคู่นะสองตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นน้ำมันนะน้ำมันหรือมารินี่สามร่างเลยมีร่างไอคอนแล้วก็ร่าง ที วาย แล้วก็ร่างเก้าเก้านะส่วนร่างเก้าเก้าเนี่ยจะดีสุดในเรื่องของความไวความคล่องตัวแล้วก็สมดุลนะครับแล้วก็พลังเกมรับนะครับส่วนเรื่องของอ่าตัว ที วาย เนี่ยก็จะดีในเรื่องของความไวแล้วแล้วก็เกมรับนะครับส่วนความคล่องตัวแล้วก็สมดุลเนี่ยจะสู้ตัวเก้าเก้าไม่ได้นะครับความคล่องตัวก็คือเพิ่มมายี่สิบกว่าเลยนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเก้าเก้านะอันนี้ก็จะประมาณหกสิบนะอันนี้ก็ประมาณแปดสิบนะครับส่วนตัวนี้สำหรับคนงบน้อยเล่นได้ครับอาจจะไม่ไวมากแต่พลังเกมรับคือโคตรดีเข้าบอล A อง เอ ไอ ยังดีอยู่นะก็มาเล่นได้ครับนี่ตัวนี้ให้ A นะครับส่วนตัวเก้าเก้าต้อง S บวกอยู่แล้วนะ S บวกเลยนะครับแล้วก็ตัว ที วาย เนี่ยให้เป็น S เลย ตัวต่อไปก็จะเป็นโกรเต้สำหรับคนงบน้อยก็เอามาเล่นได้นะครับก็มีรูปร่างที่สูงใหญ่ก็ไม่ได้วิ่งไวมากแต่การดักบอลเนี่ยดีมากๆก็ให้ A เลยนะครับส่วน เอส ที จัดนี่เล่นได้สบายเนี่ยวิ่งไว work rate มันอาจจะไม่ค่อยดีนะสูงกลางก็จะแบบอาศัยแบบว่าวิ่งคอยวิ่งไล่เนี่ยมันจะไวกว่าพวกมูริโลและโตโมรินะตัวนี้เล่นได้ครับงบน้อยเม็ดส้มสบายครับ แท็บโซบาก็เล่นได้เหมือนกันรูปร่างแบบสูงใหญ่เหมือนกันมีความไวก็เม็ดส้มเนี่ยผมว่าเล่นสบายสบายผมก็ให้ A นะนี่สบายเลยตัว work rate กลางๆนะตัวสูงใหญ่ด้วยพลังแฝงก็มีหม่งลูกทรงพลังด้วยนะครับแท็บโซบางบน้อย ส่วนฟันไดก็จะมีร่าง ที วาย ร่างอ่า ที เอส ลองแล้วก็ยูโรแล้วก็อ่ายูโรใหญ่ แล้วก็ ที เอส ใหญ่นะครับก็ร่างที่ดีที่สุดก็คืออ่าร่างอ่า ที เอส ใหญ่นะครับก็ที่แตกต่างเลยก็คือตัว ที วาย เนี่ยความคล่องตัวจะน้อยครับ ตั้งแต่ตัวยูโรไปขึ้นไปเนี่ยความคล่องตัวจะขึ้นแปดสิบหมดเลยส่วนส่วน ที วาย เนี่ยจะน้อยสุดนะครับแต่เรื่องของความไวเนี่ย ที วาย จะแปดสิบแปดก็จะพอๆกับไอ้นี่ครับพอๆกับตัวยูโรใหญ่นะความไวนะครับแต่นอกนั้นใกล้เคียงกันหมดพวก ที เอส เนี่ยพวกนี้ความคล่องตัวจะสูงนะครับ ที เอส เล็ก ที เอส ใหญ่ยูโรเล็กยูโรใหญ่แต่เรื่องของความไวที่ดีที่สุดของฟันไดก็จะมี ที เอส เล็กแล้วก็ ที เอส ใหญ่นะครับพวกนี้ก็จะอ่า speed อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดเนี่ยสองตัวเนี้ยแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดอันนี้ก็แปดสิบแปดนะก็ใกล้เคียงกันถ้าแนะนำให้เล่นผมว่าเล่นได้หมดเลยถ้าเอาความคล่องตัวคือต้องเป็นร่างยูโรขึ้นไปนะจะมีความคล่องตัวเหมาะกับ meta ปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ผมก็ให้เป็น S บวกนะ ส่วนไดนี้ผมก็จริงๆมัน มันให้ S ได้เลยครับสองตัวนี้แค่พลังแฝงไม่มีความเป็นผู้นำเฉยๆนะ stat แทบจะใกล้ๆกันเลยนะ ผมว่าตัวนี้มันก็จะสุดกว่าเฉยๆครับได้ โอ วี อาร์ บวกหนึ่งนะครับแต่เล่นได้ทั้งคู่นะจริงรวมๆแล้วเล่นได้ทั้งคู่นะครับใครไม่ซีเรียสเรื่อง โอ วี อาร์ ผมว่าเล่นตัวเนี้ยคุ้มเนี่ยเม็ดส้มเนี่ยสบายอ่ะเหมือนเล่นตัวใหญ่เลยอารมณ์เหมือนเล่นตัวใหญ่เลยนะครับ ส่วนอ่าตัวยูโรผมให้ A บวกนะครับแล้วก็ตัวนี้ให้ S นะครับแล้วก็ ที วาย ผมก็ให้ S นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโรมิโลตัวนี้ได้แค่พลังเกมรับนะส่วนเรื่องของความไวเนี่ยไม่ค่อยน่าเล่นสำหรับ patch นี้นะก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่ก็อยู่ประมาณ A บวกผมให้เป็น A บวกนะครับส่วนอ่าโซแคมเบลโซแคมเบลตัวนี้แทบจะต่ำไปเลยครับเรื่องของความไวเนี่ยพอได้แต่ความคล่องตัวแล้วก็ work rate ไม่ค่อยดีนะโซแคมเบลผมให้แค่ A บวกนะสองตัวนี้ A บวกลาป๊อกเนี่ยได้แค่พลังเกมรับนี่ตัดไปได้เลยครับเป็น A เลยนะครับแล้วก็นุนเยส A A A บวกครับพอเล่นได้มั่วๆได้อยู่ครับพอเล่นได้เพราะว่ามีความไวพลังเกมรับ เก้าสิบห้า นะพอเล่นได้อยู่ครับแล้วก็บิสเซตตัวนี้ A บวกเลยนะสูงใหญ่เลยนะครับแล้วก็คิมินแจตัวนี้ผมให้ A คิมินแจตัวเล็กนะให้ A เลยสำหรับคนงบน้อย สามสิบ ล้านนะเล่นได้สบายคิมินแจนะครับแล้วก็คิมินแจใหญ่เนี่ย A บวก คิมินแจใหญ่ A บวกนะครับ แล้วก็เนต้าตัวนี้ผมก็ให้เป็นอ่า A บวกนะเอ้ให้เป็นอ่า A บวกเลยสำหรับคนงบน้อยเนี่ยตัวนี้ยังใช้งานได้ถึงปัจจุบันนะเพราะว่ามี speed ต้นที่ดีแล้วก็พลังแทบจะมาจากอนาคตเลยแล้วก็เรื่องของการสกัดบอล เอ ไอ ดีมากแต่จะมีข้อเสียเรื่องของการ tackle การเบียดเลยนะเพราะว่ารูปร่างมันไม่ได้สูงใหญ่เหมือนพวกไดอะไรพวกนี้นะครับก็จะเก่งในเรื่องของการแย่มากกว่านะแล้วก็ตัวต่อไปกอบานีผมว่าไม่ค่อยน่าเล่นเลยนะให้ไม่ค่อยน่าเล่นเลยพลังพลังเนี่ยไม่ค่อยน่าเล่นเลยค่อนข้างตีบวกอะไรเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเลยครับตัวนี้ก็เป็น อา A นะครับส่วนคริสเตียนเซนถึงอ่าคริสเตียนเซนถึงอ่ากองหลัง อ่าตะเอ้ยนี่ดีกว่าโอตามินเอ้ยโอตามินดี้นะจากนี้เลยถึงโอตามินดี้พวกเนี้ย อ่าพลังเกมรับประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า แทบจะทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีความไวไม่เกิน เก้าสิบ สักตัวนะยกเว้นอ่าลูกากูแล้วก็กาเบียนนะแล้วก็ส่วนเตียโก้ซินวาเนี่ยสองร่างเนี่ยผมแนะนำให้เล่นร่างนี้เพราะว่าร่างนี้ไวกว่าแต่พลังพลังเกมรับใกล้ๆกันแล้วก็ตัวที่น่าสนใจก็จะมีวิดิตแล้วก็เตียโก้ซินวากาเบียนเดลิตแล้วก็ลูกากูนอกนั้นผมว่ามองข้ามเลยแล้วก็มีมาติเนียสเนี่ยพี่เล่นหลังสามหลังห้าได้นะครับนอกนั้นคือมองข้ามไปเลยนะครับก็ตัดออกไปเลยได้เลยครับ ก็วิดิตเนี่ยผมให้อ่า A บวกแล้วก็เตียโก้ซินวา A สองร่างนี้เลย สองร่างนี้คือ A เลยนะครับแล้วก็กาเบียน A บวกนะครับแล้วก็เดลิต A แล้วก็มาติเนสผมให้ A บวกนะมาติเนส แป๊บนึงนะมันก็ลุกขึ้นไม่ได้นะครับ มาติเนส A บวก แล้วก็ไอเนี้ยไอเนี้ยออกไปเลยครับเนี่ยพวกนี้ผมให้ตัดเข้าไปเลยครับลูกากู A บวกนะครับวันนี้ A อ่าดานิโลตัดเลย อันนี้พวกนี้ผมว่ามองข้ามไปเลยครับ ตัดไปเลยเทียนี่เนี่ยตัดไปเลยครับ โอบานฟาเวนแชร์พวกเนี้ย แล้วก็ตาตา A ครับ แล้วก็โอตาเมนดี้พอได้ A แล้วก็ฮิต แล้วก็กองหลังเลเวอร์ตัวนี้วิ่งไวเหมาะกับหลังคู่นะ หลังคู่หลังหลังสามเนี่ยได้หมดเลย แต่จะมีเรื่องของการเบียดอะไรนะไม่ค่อยดีนะ การวงการเบียดไม่ค่อยดีเลยครับ ก็จะอารมณ์เหมือนอ่าเนตต้านะ อารมณ์เหมือนเนตต้าเลยนะครับ ก็เล่นได้ ส่วนมาร์เควสตัวนี้ผมให้ S S S เลยนะครับ S เลย แล้วก็ร่างนี้เป็นอ่าจริงๆให้ S คู่เลยเลย แต่ตัวนี้ดีกว่านะ ตัวนี้ดีกว่านะครับ ในเรื่องของความไวแล้วก็ stat เกมรับมันจะเยอะกว่านิดเดียว แต่เล่นได้ทั้งสองร่าง แต่ผมให้ตัวนี้เป็นดีกว่านิดนึง แต่จริงๆเล่นได้ได้ทั้งสองร่างเลยนะครับ มาคเวสเนี่ยเกมลงเกมรับดีมากๆ A อง เอ ไอ ดีนะครับ สกัดบอล แล้วก็สกิโอรามอสตัวนี้ก็อีกร่างหนึ่งผมไม่แนะนำนะ ถ้าเกิดใครชอบรามอสสามารถเล่นได้อยู่ ตัวนี้ผมให้ A นะรามอส work rate สูงกลางก็สกัดบอลดีอยู่ แต่มันจะวิ่งมั่วนิดนึง วิ่งมั่วนิดนึงนะครับ แล้วก็เฟอร์ดินานี่ต้องตัดไปเลยครับเฟอร์ดินานี่ต้องอ่าต้องจัดเลยอ่าให้ประมาณ A นะครับเราลองบองพาม A นะครับมากินยอสตัวนี้ดีเลยมากินยอสตัวนี้ S เลยนะครับตัวนี้ดีเลยมีความไวความคล่องตัวสูงพลังเกมรับดี จะมีข้อเสียในเรื่องของการเบียดลูกกลางอากาศก็กระโดดสูงอยู่นะมาพลังค่อนข้างกระโดดสูงเลยนะครับมากินยอสนะครับแล้วก็อเดเซน B นะครับจอห์นสโตนนี่ตัดออกไปเลยครับเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม เนี่ยเพราะว่า work rate สูงกลางเหมาะกับหลังสามแล้วก็ ซี ดี เอ็ม คู่พวกเล่นแผนหลังสาม สาม ห้า สอง สาม สี่ สองเนี่ยนะพวกหลังหลังสามหรือว่า ซี ดี เอ็ม ก็เล่นได้นะเพราะว่ามันเม็ดแดงมาเล่น ซี ดี เอ็ม ได้นะครับ สกินเนี่ย work rate ดีครับ work rate ดีนะต่ำสูงแต่ความไวเนี่ยไม่ค่อยดีนะผมว่าเล่นพอเล่นได้เฉยความไว เหมาะกับหลังห้าหลังสามเนี่ยเล่นได้แล้วก็บาโตนี่ A บวกนะครับแล้วก็อาราโฮตัวนี้สำหรับคนงบน้อยเล่นได้สบายชิวๆเลยเพราะว่ามันจะอารมณ์เหมือนลูซิโอเลยนะครับสองร่างนี้อาราโฮอุรุกวัยผมให้ S เลยแล้วก็อ่าตัวนี้ผมก็ให้ A บวกนะครับแล้วก็ลูดิเกอร์จะมีสองร่างลูดิเกอร์ไม่จริงๆพลังงานมันน้อยครับแต่มันวิ่งชนดีมากๆพลังงานมันค่อนข้างที่จะประมาณเจ็ดสิบกว่ามีโอกาสที่จะหมดไวนะครับก็ไม่ค่อยเหมาะกับ meta ปัจจุบันนะผมว่าแต่หามาเอามาเล่นได้ไหมเล่นได้ครับก็ลูดิเกอร์ใหญ่พลังใกล้ๆเคียงกันเนี่ย A นะครับแล้วก็บ๊อบบี้มัวตัวนี้ต้องเล่นหลังสามหรือหลังห้านะผมว่าเล่นได้อยู่นะหลังถ้าหลังสองเนี่ยผมว่ามันไม่ไม่ค่อยดีเลยนะครับข้อ A นะครับ แล้วก็เบเมอร์ตัวนี้เหมือนอารมณ์เหมือนลูซิโอเลยนะเวลาเล่นในเกมนะค่อนข้างที่จะมีความไวสูงหลักเก้าสิบพลังเกมรับดีนะครับก็เล่นได้ครับ A แล้วก็ซาลิบาก็จะมีร่างอ่าอ่าร่าง ที วาย ร่าง ที เอส แล้วก็ซาลิบายูโรตัวยูโรจะวิ่งไวสุดนะครับส่วนพวกอ่า ที เอส เนี่ยพลังเกมรับใกล้ๆกับซาลิบาเลยพลังเกมรับใกล้กันหมดเลยแต่ความคล่องตัวซาลิบา ที เอส จะดีที่สุดแล้วก็ยูโรนะส่วน ที วาย เนี่ยความคล่องตัวจะน้อยจะเริ่มตั้งแต่ ที เอส แล้วก็ยูโรเนี่ยความคล่องตัวจะมากเลยนะครับก็ตัวซาลิบาตัวนี้ดีมากๆนะผมให้ S เลยนะครับแล้วก็ร่างนี้ก็ S เลยสองร่างนี้ S เลยแล้วก็ร่างนี้ร่าง ที วาย ผมให้ A บวกนะครับร่าง ที วาย A บวก แล้วก็เป็นอ่าอ้าว ซาลิบายเออโอเคตีไวแล้วก็เป็นรูเบนดิอาร์สองร่างนี้ร่างยูโรจะได้ความคล่องตัวเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งปกติดีอาร์เนี่ยก็จะความคล่องตัวเนี่ยจะไม่ดีความไวทั้งสองตัวนี้คือหรือระดับที่กลางๆแต่พลังเกมรับ เอ ไอ เนี่ยแย่งบอลเก่งมากๆนะครับก็อ่าดีอาร์ผมให้ S นะตัวนี้ให้ S เลยแล้วก็ตัว ที วาย ผมให้ A บวกเหมือนซาลิบาเลยนะครับส่วนมิลิเตาเนี่ย stat อาจจะน้อยนะสองร่างนี้แต่เรื่องของความเร็วแล้วก็ความไอเนี่ยความคล่องตัวคือดีมากๆนะแล้วก็พลังเกมรับเนี่ยของตัวอ่าโคปาเนี่ยจะเยอะมากๆหนึ่งร้อยสองก็เหมือนเป็นพลังมาจากอนาคตเลยถ้ามิลิเตาเปิดมาสักเก้าสิบห้าผมว่าโคตรโกงนะตอนแต่ตอนนี้ผมว่าโกงนะพลังเกมรับเอ้ยพลังอ่าเรื่องของความไวเนี่ยในเกม อาจจะไม่เร็วนะแต่เล่นจริงๆโคตรไวนะมิลิเตาเป็นตัวที่เล่นจริงๆเนี่ยวิ่งไวแล้วก็วิ่งตามได้ตลอดนะครับก็ตัวนี้ผมให้ S เลย มิเตา S บวกแล้วก็มิเตาตัวนี้อ่า A A บวกนะครับ ส่วนเคฮีเนี่ยไม่ไม่ไหวนะผมว่ามันมันมันแทบจะไม่น่าเล่นเลย stat มันสวยมากๆครับแต่รูปร่างมันไม่ค่อยน่าเล่นนะผมว่ารูปร่างมันดูเล็กไปนิดนึงส่วนสูงประมาณร้อยประมาณมากินย้อนเนี่ยแหละครับส่วนสูงประมาณมากินย้อนนะครับแต่พลังอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยก็เคฮีให้ A บวกนะครับแล้วก็อูบาเกโนตัวนี้พลังโคตรดีตัวนี้ผมให้ S เลยนะพลังโคตรดีตัวใหญ่ด้วยครับแต่พลังแฝงมันไม่มีนะผมว่าเล่นได้ครับอารมณ์เหมือนซาลิบาเล่นได้นะครับอูบาเมกาโนนะครับแล้วก็ลูซิโอจะมีสองร่างเลย พลังเกมรับใกล้เคียงกันแต่จะแตกต่างตรงที่เรื่องของความไวนะครับความไวของลูซิโอร่างนี้คือ buff มาโคตรเยอะนะก็คือเก้าสิบบวกเลยนะครับแล้วก็จะเป็นร่างเก้าสิบเจ็ดเนี่ยจะประมาณแปดสิบต้นๆก็พลังเกมรับพอๆกันความคล่องตัวก็ใกล้เคียงกันห่างกันไม่ค่อยมากนะครับแต่พลังเกมรับเนี่ยใกล้เคียงจะแตกต่างตรงเรื่องของความไว speed ต้น speed กลางนะครับก็ลูซิโอตัวนี้ผมให้ S บวกนะดีมากๆตัวนี้ S บวกเลยนะครับส่วนตัวฮีโร่เนี่ยผมให้ S นะครับ แล้วก็บาเลซี่เนี่ยผมว่าหลังสามหลังห้าพอไหวแต่ใครจะไม่เล่นหลังสองก็เล่นได้อยู่ครับเล่นได้อยู่พลังค่อนข้างดีต้องระวังเรื่องของการ tackle แล้วก็ลูกกลางอากาศซะส่วนใหญ่นะครับก็ให้เป็น A บวกนะครับพลังค่อนข้างสวยอยู่ค่อนข้างสวยตัวต่อไปก็เป็นคูลิบารี่ตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะถ้า stamina มันมาประมาณสักแปดสิบผมว่าน่าเล่นนะเพราะว่าความไวแล้วก็พลังเกมพลังเกมรับแล้วก็รูปร่างคือโคตรหนาแน่นเลยนะตัวนี้เล่นได้นะครับแต่พลังระวังในเรื่องของ stamina นิดนึงเพราะว่ามันโคตรน้อยเลยนะให้มาโคตรน้อยนะครับส่วนเดอร์เบลโลตัวนี้ A นะครับแล้วก็ไลกาตัวนี้ผมให้อ่าเป็น S นะผมผมหักในเรื่องของ work rate มันแล้วก็รูปร่างมานิดนึงนะผมว่าไลกาเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม ผมว่าเหมาะมากกว่า ซี ดี เอ็ม นะครับเพราะว่า work rate กลางๆด้วย ซี ดี เอ็ม เดี่ยว ซี ดี เอ็ม คู่สบายแต่ถ้ามาเล่น ซี บี ถามมาเล่นได้ไหมเล่นได้ครับก็เอาตัวที่แบบตัวแบบกองหลังแบบสูงใหญ่อย่างเช่นไดคู่กับไลกาก็ได้ครับไดลูซิโอนะคู่กับไลกาแล้วเล่นได้อยู่นะครับก็ต้องระวังเวลาที่เราเผลอไม่ได้บังคับมันนะบางทีมันจะยืนลอยๆหน่อยนะครับก็จะยืนไม่แบบสุดเส้นนะยืนเวลายืนหลังเนี่ยจะไม่สุดนะครับก็ระวังนิดนึง ส่วนเปเป้ปอประมุกนะครับ พลังโคตรดีร่างนี้เป็นเปเป้น่าจะร่างสุดท้ายแล้วที่เก่งที่สุดในเกมแล้ว ก็ส่วนสูงเนี่ยร้อยแปดสิบแปดหนักสิบเก้าคือรูปร่างแบบสูงใหญ่นะ แล้วก็มี speed โคตรเยอะนะ speed ต้น เก้าสิบสี่นะความคล่องตัวสมดุลก็มีพลังเกมรับคือโคตรเวอร์นะ ผมว่าพลังเกมรับคือแม่งเวอร์จัดเลยนะเปเป้ตัวนี้ผมให้เป็น S บวกเลยนะเปเป้ตัวนี้พลังเกมรับคือโคตรเวอร์นะ ตัวนี้เล่นได้สบายชิวๆนะ S บวกเลยนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเปเป้ตัวนี้ไม่ตัวนี้สู้ตัวใหญ่ไม่ค่อยได้นะ ผมว่าก็พอเล่นได้ ผมว่าถ้าเกิดใครอยากเล่นเปเป้นะมาตัวใหญ่เลย มาตัวใหญ่จบกว่านะครับ ตัวใหญ่เนี่ยคือพลังโคตรเวอร์นะ ตัวใหญ่โมเมนต์นะครับ แล้วก็คาราฟิโอลี่ตัวนี้ก็ work เลยเหมือนไลกาดนะครับ แต่เอามาเล่นได้ครับ มีอ่าพลังแฝงใหม่ด้วยครับสกัดลูกผาดโผนอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มีความไวเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยและการออกวงออกบอลเนี่ยผมว่าสวยมากๆนะ แล้วก็พลังเกมลงเกมรับเนี่ยมันน้อยไปนิดนึง ผมว่ามันสู้พวกอ่าตัวบนๆไม่ได้นะ แต่ก็สามารถเล่นได้อยู่ พลังเกมรับมันยังไม่ขึ้นร้อยนะครับ แต่มีความไวสูงนะครับ ถนัดเท้าซ้ายรูปร่างก็คือสูงใหญ่เลย ตัวนี้ก็ผมให้เป็น S นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นกองหลังของโรมาเนียตัวนี้ตัดไปได้เลยครับ ตัวนี้ A บวกนะครับ ตัวนี้ตัดไปได้เลย ตัวต่อไปก็จะเป็นโคเลอร์ ตัวนี้จะอารมณ์เหมือนอ่าลูซิโอตัวนี้ก็ให้เป็น S นะ อารมณ์แค่ถ้าค่าพลังคือใกล้เคียงกัน เหมือนกันเปียบเลยครับ แค่ชื่อไม่เหมือนกันครับ ค่าพลังเหมือนกันเปียบเลย ถ้าอธิบายก็เหมือนลูซิโอเปียบ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นฟาตองเกนตัวนี้ให้เป็น A บวกเฉยๆครับสล็อตเตอร์แบ็กเป็นตัวที่อ่าวิ่งชนดี work rate คือสูงๆนะครับ แต่ตัวที่ดีที่สุดก็คือตัวอ่าโมเมนต์นะครับ แต่ stat ตัวนี้ใกล้ๆเคียงกันนะครับ เล่นตัวไหนก็ได้ผมว่าเล่นตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คืออ่าพลังเกมรับเนี่ยคือใกล้ๆกับตัวใหญ่นะครับ แต่เรื่องของความไวเนี่ยจะแย่กว่านะครับ ก็ตัวนี้ เก้าสิบห้า เป็น A บวกนะครับ ส่วนอ่าเก้าสิบแปดโมเมนต์แล้วก็ ที เอส ใหญ่เนี่ยเป็นอ่า S นะครับ เป็น S เลยเป็นสองตัวนี้ S เลยนะครับ S เลยนะครับสล็อตแบ็กสองล่างสายชน แต่ก็ระวังในเรื่องของอ่า การหลุดตำแหน่งเท่านั้น ผมว่ามันจะอารมณ์เหมือนลูดิเกอร์เลยนะ ผมว่าถ้าเกิดชอบเล่นลูดิเกอร์นะ ผมว่าเล่นสล็อตแบ็กดีกว่า เพราะว่าพลังแฝงมันครบมากๆนะ พลังพงพลังแฝงนี่คือครบเครื่องเลย ตัวต่อไปก็เป็นโคโรบาตัวนี้ผมก็ให้เป็น S นะ ตัวนี้ก็เหมาะหลังหลังสามหลังห้าสบาย หลังสองก็เล่นได้นะ ก็ระวังในเรื่องของการ tackle การเบียดเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่ารูปร่างมันตัวเล็กมากๆนะ แต่ลูกกาอากาศเนี่ยผมเห็นมันกระโดดสูงผมเคยผมเคยซื้อมาเล่นรอบนึงแล้ว มันก็กระโดดค่อนข้างที่จะสูงอยู่ บางครั้งก็โดน บางครั้งก็ไม่โดน แล้วแต่ดวงนะครับ แต่เรื่องของการเบียดเนี่ยบางครั้งเบียดไม่เข้านะ บางครั้งเบียดไม่เข้า เพราะว่ามันสูง ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ พลังไส้ในเนี่ยคือมันดี แต่รูปร่างมันไม่ได้นะ รูปร่างมันไม่ได้นะ ก็เราลองใครชอบเล่นน่ะระวังนิดนึงผมว่านะ แต่มันเก่งครับ ตัวนี้เก่งอะแย่งบงแย่งบอลเนี่ย อารมณ์เหมือนมัทเทอุสเลยนะ มัทเทอุสยืนเซนเตอร์แบ็กเลยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นคาบาโย ตัวนี้ก็จะอ่าเล่นคล้ายๆอ่า เล่นคล้ายๆอ่าโคโดบาเลย แต่อ่าได้รูปร่างนิดนึง ความสูงขึ้นมานิดนึง แต่เล่นคล้ายๆกัน ความวงความไวก็สู้โคโดบาไม่ได้ แต่ได้ในเรื่องของการยืนตำแหน่งที่ดี แล้วก็การสะบัดอ่าเอ้ยการสกัดบอลที่ดีเยี่ยมนะ แล้วก็ work rate มันจะคือแบบต่ำสูงนะ ที่ผมบอกเลยเมื่อกี้นะครับ ก็ระวังลูกกลางอากาศเป็นจุดอ่อนของคาวาโยเลยนะครับ ก็ใครใช้อยู่ก็น่าจะรู้นะ เป็นจุดอ่อนของคาวาโยเลย เนี่ยตัวต่อไปก็จะเป็นลูดิเกอร์ ยู ซี แอล นะลูดิเกอร์ ยู ซี แอล ตัวนี้ก็อ่าเห็นไหมลูดิเกอร์ ยู ซี แอล ใครอยากเล่นน่ะผมว่าไปเล่นสล็อตแบ็กดีกว่าตัวนี้ผมให้เป็น A บวกเลยเนี่ยแต่จริงๆก็ประมาณนี้นะอยู่ประมาณ A บวกถึง S นะทิศเดียวให้ S ก็ได้ครับเพราะว่า โอยามมันค่อนข้างเยอะนะให้ S ก็ได้แต่ถ้าเล่นจริงๆผมว่าเล่นสล็อตแบ็กดีกว่าเพราะว่าได้พลังแฝงด้วยแล้วก็ความไวเนี่ยก็พอๆกับลูดิเกอร์หุ่นก็ไซส์เดียวกันนะครับ แล้วก็มัดฮุมเมลตัวนี้มันเหมาะกับอ่าพวก manager วี เอ อะไรพวกนี้ผมว่าเหมาะมากกว่าแต่ Head to Head อะ work rate มันเป็นกลางๆถามเอามาเล่นได้ไหมเอามาเล่นได้ครับก็เอามาคู่กับพวก work rate แบบกลางสูงแบบว่าตัววิ่งไล่สักตัวหนึ่งผมว่ามันมันยืนลอยมันจะเป็นแบบว่าชอบออกบอลอะไรเงี้ยตามพลังแฝงของมันนะครับเป็นกองหลังที่ออกบอลได้ดีประมาณนี้แต่ถ้าเกิด meta ตอนนี้ผมว่ามันไม่ค่อยน่าเล่นนะ meta ตอนนี้ก็ไม่ค่อยน่าเล่นเลยก็ให้เป็น S เลยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นโลงบองสองร่างนะอันนี้ร่าง Prime ร่างเนี้ยผมตัดไปเลยนะครับร่างร่างเล็กผมให้บีนบีนะครับส่วนร่างใหญ่โลงบองแน่นอนว่าต้องเป็น S นะเรื่องของพลังเนี่ย speed เนี่ยคือเวอร์นะเก้าสิบห้านะเปิดมาแบบเก้าสิบห้าพลังเกมรับคือหนึ่งร้อยสามร่างกายคืออ่าเก้าสิบกว่านะครับแล้วก็รูปร่างเนี่ยคือสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองหนักไปสองก็รูปร่างกำลังดีมีรูปร่างขายาวลงบองจะจุดเด่นเลยก็คือเรื่องของขาครับขามันจะยาวครับแหย่บอลเก่งมากๆนะแหย่บอลจิ้มบงจิ้มบอลเนี่ยอะไรนะเก่งโคตรๆนะมีไอการแหย่บอลโคตรเก่งนะแต่เรื่องของการเบียดบางครั้งก็อาจจะมีรั่วๆบ้างแต่โดยรวมแล้วผมมองว่าจะเป็นกองหลังที่ tier S เลยแบบนี้เลยครับพวกน้ำเมาฟานไดอย่างเงี้ยแล้วก็ลูซิโอเปเป้เนี่ยบองเนี่ยผมว่า เรียกว่าแทบจะดีที่สุดละเนี่ยครับที่ผมให้เป็น S นะผมว่าดีที่สุดละเรื่องของการเล่นนะครับแล้วก็พวก S ธรรมดาเนี่ยเล่นได้หมดเลยใครอยากให้ S บวกก็ให้ได้นะแต่ถ้าเกิดเป็น S บวกนะผมให้ประมาณนี้หกตัวเนี่ยประมาณนี้หกล่างเลยน้ำมันเนี่ยไดใหญ่และเล็กและใหญ่ลูซิโอเปเป้บองเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะชิวๆนะส่วนพวก S เนี่ยก็ชิวๆเหมือนกันส่วนพวก A เนี่ยก็เล่นได้หมดเลยเนี่ยสำหรับตามงบเลยพวกนี้ก็จะงบ drop ลงมานิดนึงนะครับส่วน B เนี่ยก็จะงบ drop ลงมานิดนึงแต่ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะจริงรูดิเกอร์ก็อยู่ประมาณ A บวกนี่ก็ได้เนี่ยเนี่ยแล้วก็พวกนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยส่วน B ผมว่าไม่แนะนำผมว่ามันเฉยๆนะผมว่าเฉยๆนะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับการจัด tier กองหลังนะครับที่ดีที่สุดนะที่ผมคิดว่าดีที่สุดเลยก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับ